Dan engkau baiki akan sangka kepada Tuhanmu. ในขณะที่เราขอต่ออัลลอฮ์ วิงวอนต่ออัลลอฮ์ แต่อัลลอฮ์ตะอาลายังไม่ให้ ยังล่าช้าอยู่ พระองค์ยังยืดเวลา ยังประวิงเวลาอยู่ Dan engkau เราอาจจะเกิดอะไรนะ อาจจะเกิดการเรียกว่า มองลบกับอัลลอฮ์แล้ว มองลบกับอัลลอฮ์นะ มองในแง่ไม่ดีกับอัลลอฮ์แล้ว نعوذ بالله من ذلك ตรงนี้เอง มุศอนนิฟจึง ชาริจึงบอกว่า Dan engkau baiki akan sangka kepada Tuhanmu ให้ท่านเนี่ยทำการแก้ไขนะ baiki akan sangka ทำการแก้ไขกับความคิดของเรา Kepada Tuhanmu ที่มีต่อพระเจ้าของเจ้า ที่มีต่อพระเจ้าของท่านนะ อย่าเพิ่งมองว่า เฮ้ย พระองค์เนี่ยไม่เมตตา ทำไมพระองค์ตอบประวิงเวลา ทำไมตอบรับล่าช้าเหลือเกิน ขอมาตั้งนานแล้วนะ ให้มองในแง่ดีไว้ว่า พระองค์ สิ่งนั้นน่ะ สิ่งที่เราขอมันอาจจะยังไม่ใช่ มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ใช่ไหม อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม คือทำยังไงก็ได้ คิดในแง่ดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ที่คนหลายๆ คนลืมนะ ก็คือการคิดในแง่ดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคืออิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่เลย ถามว่าการคิดแง่ดีกับอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย ศาสนาสั่งใช้ไหม ศาสนาสั่งใช้ แล้วทำได้ ได้ผลบุญไหม ได้ผลบุญนะ เพราะอะไร มีหลักฐานนะ มีหะดีษกุดซีบอกว่านะ อัลลอฮ์บอกว่า أنا عند ظن عبدي بي นะ ข้าเนี่ยอยู่กับการคาดคิดของบ่าวที่มีต่อข้า หมายความว่า ถ้าบ่าวคิดดี อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะดีกับเขา ถ้าบ่าวคิดไม่ดี ตั้งแง่ไม่ดีกับพระองค์ พระองค์ก็จะไม่ดีกับเขานะ ในหะดีษกุดซีว่างั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคิดดีกับพระองค์นะ แล้วก็มีหลักฐานอีกอันหนึ่ง يقول ابن مسعود رضي الله عنه ท่านอิบนุมัสอูดได้บอกว่า والذي لا إله غيره นะ ขอสาบานกับผู้ไม่มีพระเจ้า ผู้ซึ่งนะ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเขา นอกจากพระองค์ ما أعطي عبد مؤمن شيئا خيرا من حسن الظن ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะถูกประทานลงมาให้กับบ่าวคนหนึ่ง ซึ่งมันจะดีไปกว่า من حسن الظن จะดีไปกว่าการคิดดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครถ้าได้รับสิ่งเนี้ย ได้รับความ ได้ถูกทำให้เป็นคนที่คิดในแง่ดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อันนั้นเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะ من حسن الظن بالله تعالى ไม่มีอะไรที่จะประทานมาให้กับบ่าวคนหนึ่งนะจะดีไปกว่าการที่คนบ่าวคนนั้นน่ะคิดดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลลซีลาอิลาฮะฆอยรุ ลายัฮซุนุอับดุนบิลลาฮิฎอนนะ ขอสาบานกับผู้ซึ่งที่ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจาก พระองค์ บ่าวคนหนึ่ง จะไม่คิดดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลลาอะตอฮุลลอฮุ อัซซะวะญัลละ ซอนนะฮูซาลิกะ นะ จะไม่มีบ่าวคนใดคนหนึ่งคิดดีกับอัลลอฮฺตะอาลานอกจากอัลลอฮฺตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงอำนาจผู้ทรงยิ่งใหญ่ จะให้ นะจะให้ตามสิ่งที่เขาคิดดีกับพระองค์ จะให้กับสิ่งที่เขาคิดกับพระองค์ในเรื่องดังกล่าว นะ ถ้าเขาคิดดีกับอัลลอฮ์ สิ่งดีก็จะเกิดขึ้นกับเขาถ้าเขาคิดไม่ดีกับอัลลอฮ์ความหมายตรงกันข้ามนะถ้าเขาคิดไม่ดีกับอัลลอฮ์สิ่งที่ไม่ดีก็จะเกิดขึ้นกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยในท้ายของหะดีษเนี่ยบอกว่าบิอันนัลค็อยรฟียะดีดังนั้นสิ่งที่ดีๆมันอยู่ในมือของเขาเอง หรือพูดง่ายๆก็คือเรื่องราวดีๆมันอยู่ในมือของเรา มันอยู่ในมือของเรา เราจะให้สิ่งดีเกิดขึ้นกับเราเนี่ย ก็แค่เราคิดดีกับอัลลอฮ์ นะ หะดีษนี้รายงานโดยอิบนุอบิดุนยา หมดแค่นั้น Dan engkau baiki akan sangka kepada Tuhanmu ดังนั้นให้ท่านเนี่ยแก้ไข อะไรนะแก้ไข ความคิดของท่านเองที่มีต่อพระองค์ นะผู้ทรงเป็นเจ้าของท่าน Yang tiada sekali-kali menyalahi akan janjinya ซึ่งพระองค์นั้น ไม่มีโดยเด็ดขาด ในการที่จะ ผิดสัญญา พระองค์ไม่ผิดสัญญาโดยเด็ดขาดพูดง่ายๆอะไรที่เราขออัลลอฮฺตะอาลาตอบรับแน่นอน เราจะต้อง นะเชื่อมั่นเช่นนั้น นะ เมื่อกี้ฮิกมะห์ที่เราเริ่มเมื่อกี้แล้วนะเป็นฮิกมะห์ที่6นะยังไม่จบนะลา ยะกุนตะอัคุรุ อามัดิลอาตออิมะลิฮาอิฟิดดุอาอิมูจิบัลยาซิกาอย่าทำให้การล่าช้า นะ การล่าช้าของความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะมีมาเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยต้องสิ้นหวังอ่ะฟะฮุวะฎอมินะละกะ الإجابة ซึ่งพระองค์เนี่ยได้รับประกันการตอบรับ فيما يختاره لك ในสิ่งที่พระองค์ทรงเลือกให้กับท่านแล้วนะ พระองค์ได้รับประกันไว้แล้ว ได้การันตีไว้แล้วว่าพระองค์สัญญาไว้แล้วอ่ะ พูดง่ายๆ พระองค์ประกันแล้วว่าพระองค์เนี่ยตอบรับในสิ่งที่พระองค์เนี่ยเลือกให้กับท่าน لا فيما نختاره لنفسك ไม่ใช่สิ่งที่ท่านน่ะเลือกให้กับตัวท่านเอง คือพูดง่ายๆ ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เกิดอะไรกับเรา จะตอบรับอะไรให้กับเรา อัลลอฮฺตะอาลาจะให้ในสิ่งที่พระองค์ทรงเลือก และพระองค์ทรงเห็นว่ามันเหมาะสมกับเรา พระองค์ไม่ได้ให้หรือตอบรับในคำขอตามสิ่งที่เราเลือกนะ ตามสิ่งที่เราเลือก ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นกับการตอบรับของพระองค์นะ แบบเนี้ย ในลักษณะแบบเนี้ยให้เห็นง่ายๆ ก็เหมือนกับว่า พ่อคนหนึ่งหรือแม่คนหนึ่งนะ กับลูกของเขา ซึ่งลูกของเขาอยู่ในวัยเด็กนะ ถ้าจำไม่ผิด อัลมารฮูมอาจารย์ยะฮยา นาดีฟี อัลลอฮฺยะรฮัม ก็เคยยกตัวอย่างแบบนี้ เด็กเนี่ย ลูกของเราอ่ะ ยังเล็กอยู่อ่ะ เห็นคบเพลิง เห็นไฟอ่ะ เด็กอ่ะอาจจะไม่เคยเห็นไฟลักษณะแบบนี้นะ ในความคิดของมันมันก็ต้องบอกสวยนะ เป็นสว่างมากเลยนะ สว่างมากเลย สวยอ่ะนะ อ่ะ ก็เลยอ้อแอ้อ้อแอ้ พูดง่ายๆ ก็คือสื่อให้พ่อเนี่ยหยิบมาให้หน่อย หรือว่าจะเข้าใกล้ พ่ออย่าห้ามนะ ถามว่าพ่อจะให้ไหมอ่ะ พ่อก็ไม่ให้ แต่ถามว่าพ่อไม่รักลูกใช่ไหม ไม่ใช่นะ เพราะพ่อรักลูกกับพ่อถึงไม่ให้ไฟนี้ พ่ออาจจะแบบว่าอย่าเพิ่งนะลูก แป๊บนึงแป๊บนึง พ่ออาจจะไปหยิบไฟฉายมา ซึ่งมันปลอดภัยกว่า พ่ออาจจะให้สิ่งอื่นทดแทนน่ะ ที่คิดว่ามันก็เทียบเคียงได้กับไฟนั้น ไฟที่ลูกอยากจะได้นะ เพื่อเห็นภาพว่าการตอบรับของอัลลอฮ์นะ บางทีเนี่ยไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราเห็นว่าอะไรนะ มันน่าจะเป็นของเรา ไปดูคำอธิบายนิดนึง Maka iaitu Subhanahu wa Ta'ala telah mengakui bagimu. ดังนั้น อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้รับประกันไว้แล้วให้กับท่าน Akan berkenankan pintamu กับการตอบรับในสิ่งที่ท่านได้ขอกับพระองค์ Pada yang dipilihnya bagimu นะ พระองค์เนี่ยจะตอบรับและก็ให้กับเราในสิ่งที่พระองค์ได้เลือกให้กับเรานะ เลือกให้กับท่านในที่หมายถึงเลือกให้กับเรา Tiada pada yang kupilih. Tiada pada yang kau pilih ไม่ใช่สิ่งที่นะ ท่านน่ะเลือก kau pilih akan dia ไม่ใช่สิ่งที่ท่านเลือก bagi dirimu ให้กับตัวท่านเอง นะ ทำไม Kerana rahmat kepadamu ที่พระองค์เนี่ยไม่ให้ในสิ่งที่เราเลือกเองอ่ะ เพราะพระองค์เมตตาเราหรือพูดง่ายๆคำว่าเมตตาก็คือรักนั่นเองเพราะพระองค์เนี่ยรักเรารักท่านหมายถึงรักเรานั่นเอง นะถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่า นะ เราจะรู้สึกว่าไงนะรู้สึกว่าเรา ดีนะอัลลอฮ์รักเรานะ ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาให้ในสิ่งที่เราต้องการ นะ เราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนั้นแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาให้สิ่งนั้นมาให้เลยเนี่ย แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาตอบรับในลักษณะแบบนั้นบางทีมันอาจจะไม่ดีกับเราก็ได้ นะ ในที่สุดเราอาจจะเสียใจยิ่งกว่าที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ตอบรับซะอีก แต่จริงๆแล้วไม่มีหรอกอัลลอฮ์ตอบรับทุกคำขอนั่นแหละ นะจะเร็วหรือช้า ก็ขึ้นอยู่กับ นะ เจตนาของพระองค์ Maka bahwasanya ดังนั้น แท้จริง terkadang engkau benci akan sesuatu บางทีท่านเนี่ย เกิดความรู้สึกชิงชังเกลียดชังสิ่งหนึ่ง Iaitu ซึ่ง baik bagimu แท้จริงแล้วมันดีกับท่าน นะ มันดีกับท่าน ผู้หญิงคนนี้ไม่สวยเลยสมมติเฉยๆนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ดีเลยไม่สวยไม่สวย นะ แต่ใครจะรู้บ้างว่าถ้าเราแต่งกับเขาอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่โชคดีในหลายๆเรื่อง นะ อย่างน้อยก็ไม่ลำบากไม่อดอยาก ยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่ไม่สวยตอนเจอครั้งแรกไม่สวยไม่ชอบเลย นะ จะยกตัวอย่างอะไรดีช่วยยกตัวอย่างสิ คือความรู้สึกของเราอะเราย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราไม่ชอบหลายอย่างนะ แต่พอต่อมาเรารู้ว่ามันน่ะดี นะ อะไรบ้างลองช่วยยกตัวอย่างเนี่ย ไม่รู้จะยกอะไร
ชอบคนสวย ชอบคนสวยแต่ได้คนไม่สวยแต่คนไม่สวยเลย คือขยันแล้วก็ช่วยเหลือเรา ใช่ปะ โดยที่คือเราไม่ได้นึกถึงตรงนี้เลย มองเห็นความสวย
ประมาณนั้นมีตัวอย่างอื่นอีกไหม เอาเรื่องอื่นนะ นึกออกแล้ว อันนี้เรื่องจริงเนี่ย มันมีการตายเกิดขึ้น และคนคนนี้ การตายของพ่อแม่นะพ่อแม่เขา และคนคนนี้ ในวันที่พ่อแม่ตาย ข่าวมันไม่ถึงเขาไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาตาย พ่อเขาตาย นะ ข่าวไม่ถึงข่าวเพิ่งจะมารู้หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วัน แล้วเขาก็กลับไปบ้าน ก็ไปแค่ไปเยี่ยมกูโบของพ่อเขานะ แล้วเขาก็ มานอนค้างที่บ้าน แล้วก็ เขาก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องของมรดกหรอกนะ แต่พี่น้องพวกเขาก็มาบอกกับเขาว่า นี้ คือตอน หลังจากที่ ย้อนเสียไปแล้ววันนึงเนี่ย พวกเราอ่ะก็เก็บมรดกกันเรียบร้อยแล้วนะแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปแล้วอ่ะ นะ นี่ว่านะมรดกก็ไม่มันก็แค่เป็นเงินน่ะไม่กี่แสนบาท ไม่เท่าไหร่ มันคงจะพูดยากแล้วแหละแต่ คนคนนี้ก็ดีบอกไม่เป็นไร นี่ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นก็พอมีพอกินนะทำอยู่แล้วแหละชีวิตทุกวันเนี่ย ไม่เป็นไร แต่น้องเขาก็บอกว่านี่ลืมไปเนี่ยมีเสื้ออยู่ตัวนึง ไม่มีอะไรนะไม่มีใครเอา นะไม่มีใครเอาไป นี่เอาไปเลย นะ เอาไป ทีนี้มันก็ ผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่า ฉันจะไปทำอะไร ไม่ให้ผัวฉันใส่หรือยังไง ไม่เป็นไรเก็บไว้ในตู้เลย นะเขาก็เอาไปเสื้อกลับไป บ้านแล้วก็ไปแขวนไว้หน้าตู้ วันดีคืนดีอ่ะ ก็มี แขกมา เขาดูเสื้อ แขกคนนี้เขาบอกว่าเสื้อเนี่ยขอซื้อได้ไหม ให้ราคาหลายหมื่นด้วย แล้วก็ เขาบอกเขาก็ตกใจนะเสื้ออะไรเนี่ยทำไมราคาเป็นหมื่นซึ่งมันเก่าแล้วนะ แล้วก็ตกลงขายไปคือเขาบอกแล้วแต่จะให้แต่ก็ได้มาหลายหมื่นนะ แต่เขาก็งงๆอยู่เขาก็มาถาม นั่นนะ เสื้อเก่าทำไมมันแพงเนี่ยนะ ไอเราก็ไม่รู้ เสื้อยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มันเป็นเสื้อเก่าหรือจะมันเป็นที่กระดุมเดี๋ยวมีส่วนนะ นะ ก็ไม่รู้ยังไงนะ สารบัญยังเป็นแสนได้เลยใช่ไหม ก็ให้ข้อมูลไม่รู้จะให้ข้อมูลอะไรอาจจะเป็นที่กระดุมมันเกิดความเก่าแล้วก็ยี่ห้อที่แบบ อะไรนะเหมือนกับนาฬิกา ที่มันมียี่ห้อยิ่งเก่ายิ่งแพงใช่ไหมแปลกนะ นาฬิกายี่ห้อนะยิ่งเก่ายิ่งแพงแต่นาฬิกาถ้านาฬิกาธรรมดาคือเก่ามันก็ยิ่งไร้ราคาไม่มีราคาแต่นาฬิกาที่มียี่ห้ออย่างเช่นโรเล็กหรือว่าอะไรพวกเนี้ยโอเมก้าเนี่ย ยิ่งเก่ามันก็ยิ่งแพงก็เลยให้เหตุผลนี้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะบอกว่าริสกีเพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเสื้อกระเป๋าตัวหนึ่งเนี่ย มันไม่มีค่านะ อย่าเพิ่งรังเกียจมัน ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เจอมา Dan terkadang engkau kasih akan suatu และบางทีท่านก็ชอบในสิ่งหนึ่งในเรื่องเรื่องหนึ่ง Yaitu jahat bagimu แต่รู้ไหมว่าแท้ที่จริงเนี่ยเรื่องนั้นน่ะไม่ดีเลยสำหรับท่าน เนี่ยต้องระมัดระวัง นะตรงเนี้ย ถามว่ามีหลักฐานจากอัลกุรอานรองรับไหมมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไง ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่216อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า อัลบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะอาซาอันตักเราะฮูชัยอันวะฮุวะค็อยรุลละกุม บางสิ่งบางอย่างที่ท่านรังเกียจมัน แต่จริงๆแล้วมันดีกับท่าน วะฮุวะค็อยรุลละกุมมันดีกับท่าน ให้ระมัดระวังข้อนี้เลยนะเราเจอเรื่องที่มัน ไม่สบอารมณ์เหตุการณ์ไม่สบอารมณ์อะไรเนี่ยแต่ให้รู้ไว้เลยว่าบางทีมันจะนำมาซึ่งเรื่องดีๆวะอาซาอันตุฮิบบูชัยอัน และบางทีการที่ท่านรักหรือชอบสิ่งหนึ่งวะฮุวะชัรรุละกุมแต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งนั้นอาจจะเป็นโทษอาจจะสร้างความร้ายแรงให้กับท่าน นะ วัลลอฮุยะอะลัมุ และอัลลอฮ์น่ะทรงรู้ดี วะอันตุมลาตะละมูน และพวกท่านทั้งหลายไม่มีความรู้อะไรหรอก นี่อัลลอฮ์บอกนะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องร้ายหรือดีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่สบอารมณ์ ให้เราซอบัตให้เรามองในแง่ดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามองว่าสิ่งนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้อย่าเพิ่ง ตีความว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี นะ คนบางคนเนี่ยเขาบอกว่า อะไรนะ ฉันพลาดเรือนี่เป็นเหตุการณ์จริงเหมือนกัน วันนั้นเป็นงานโรงเรียนใช่ แต่ยังไม่เป็นงานก่อนงานประจำปีมันจะมีการแข่งฟุตบอลก่อนถ้าจำไม่ผิดนะสมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะ มีการแข่งขันฟุตบอลกันก่อน แล้วฉันก็ดูบอลก็เย็นแล้วแหละ แล้วก็มันได้เวลาที่เรือต้องมาฉันก็รีบออกไป ออก แต่ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บเรือมันไปแล้วอ่ะไม่ทันแล้วโอ้โหเสียดายมากแล้วก็ อะไรนะคิดว่าเรือเที่ยวสุดท้ายแน่เลยคันนี้คันสุดท้ายแน่เลยก็เสียใจว่าเฮ้ยไม่ได้กลับบ้านแล้ว ที่ไหนได้เรือมันไปได้สักพักหนึ่งชนกัน นะชนกัน นะตอนแรกเราเสียใจเราพลาดเรือใช่ป่ะ แต่ที่ไหนได้นะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา รถเฉี่ยวคนบางคนเจอรถเฉี่ยว ก็ให้คิดในแง่ดีนะเฉี่ยวยังดีกว่าชนเสียตังค์ไม่กี่บาทถ้าชนไม่ใช่แค่เสียเงินอย่างเดียว นะชีวิตบางชีวิตที่มากับเราอยู่ในรถของเรา ถ้ามันเกิดการสูญเสีย เราจะเสียใจขนาดไหน ใช่ไหม พยายามมองในแง่ดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้สม่ำเสมอให้ตลอดแล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุข Dan Allah Ta'ala jua yang mengetahui dia และอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้นแหละที่ทรงรอบรู้ นะ Dan engkau tidak tahu นะเขียนง่ายๆเลยนะ ตาแล้วก็คากลมๆ tahu ท่านไม่รู้หรอก Maka jangan engkau pilih ดังนั้นท่านอย่าได้เลือกอะไรเลย นะให้อัลลอฮฺตะอาลาเลือกคำว่าเลือกในที่นี้หมายความว่า นะ ก็คือเราอยากจะได้ ซึ่งสิ่งหนึ่ง อาจจะไม่ดีสำหรับเราเอาเป็นว่า เราอยากจะให้อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยตอบรับ นะสิ่งที่เราขอหรืออะไรก็ได้ที่พระองค์เห็นว่าเหมาะสมกับเราแบบนี้จะดีกว่า ثم قال seperti kata Syekh Syadzili radhiyallahu anhu wallahu a'lam.